เช็คบึ้งตรงนี้ครับผม มีโตปะ พอดีโทรหาพอดีเลย <laughs> น้ำมัน น้ำเน่ามันเข่าอะ โดนครับนั่น นั่น มีโตยลีครับผม ตอนแรกว่าที่เช็คบึงไม้ซื่อครับ ตัวเป็นไงบันไดแต่กัดโหดชิบหาย
Nope.
กัดโหดลีครับตัวเนี้ย ตัวเป็นไงครับแต่กัดโอ้ยกัดป่า ป่าสามโล
Wow.
แต่ก็ยังได้โตอยู่ครับ กับเตะแกคัน เป็นเอา เอาทีนะอ่ะเออ นี่แหละครับ กัด ป่านป่าสามโลครับตัดเบมน้ำบานเลย เตะแกขั้นครับแดดร้อนๆเนี่ย ใส่เอิดปลาเอาครับ
Okay.
มันก็ออกมาจากใต้ผักบุ้งมากัดนะครับ ปลาหมายอย่างที่เห็นครับ เมื่อนี้น้ำเสียมันเข่าพร้อมครับปลากัดยากมงเนี่ย แต่ก็โอเคครับเก็บไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ได้เองล่ะ ครับเตะแกขั้นครับผม สุดยอดอีกแล้วครับ